สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 24 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 23 นะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ 24 เด้อพี่ๆจ๋าซึ่งวันที่ 23 นะคะ แอดให้เด่นที่ 4 กับ 7 ไป เด่นที่ 4 กับ 7 นะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 956 นะคะ ล่าง 13 เนาะอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ หลุดบนหลุดล่างเลย ตารางตัวเด่นเราก็มาแค่ 5 ส่วนล่างมาแค่ 1 นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ 644 ล่าง 48 เด่นที่ 444 มา 48 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ ในตารางตัวเด่นเราก็มาเช่นกันนะคะ ในรอบพิเศษนี้มาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนในรอบปกติ 681 นะคะ 81 ไปเข้าตารางเนาะแล้วก็เป็นชุดกันนะคะ เป็นชุดกัน ส่วนล่าง 28 นะคะ 28 มาในตารางดูให้ 29 25 21 มา 28 พี่น้องจ๋า ล่าง VIP 311 ล่าง 15 11 นานๆแอดจะให้เบิ้ลแบบนี้นะคะ วันนี้มานะคะพี่ๆจ๋า11 มาส่วน 15 ไปเข้าตาราง วันนี้ตารางตัวเด่นของเรา 7 ไม่มาเลย ไม่มาสักตัวเลยหลักร้อยก็ไม่มานะคะ 7 หลุดนะคะในรอบนี้ ส่วนตัวที่แอดให้คู่ไปนะคะ <coughs> ให้คู่ไปก็มาใน 4 คู่นะคะ ใน 4 คู่ 3 หน่อยเนาะ ในพิเศษบนล่างนะคะ ในรอบปกติมาในชุดกันนะคะ แล้วก็ในรอบ VIP 11 ตัวที่แอดให้ไปนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่ 24 เข้ามารับชมแล้วนะคะแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามเนาะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะอาจจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ แอดก็ยิ่งลงคลิปไม่เป็นเวลาอยู่เนาะทำงานไปด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าแอดก็เตรียมแนวทางไว้ให้นะคะแต่ถ้าวันไหนหาไม่เจอก็แสดงว่าแอดติดงานเยอะนะคะเลิกดึกก็ไม่มีเวลาทำให้นะคะ เดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่ 24 นะคะ ตามต่อนะคะพี่ๆจ๋าตามต่อกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์นะคะพี่ๆจ๋ากดไลค์กดแชร์นะคะขอแค่คนละไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับแอดคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มาดู ตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะให้ไปที่0 4 6 6 หรือ 9 นะคะพี่ๆจ๋า6 หรือ 9 3 2 5 นะคะ เด่นสุดในตารางนะคะเด่นสุดในตารางแอดให้ไปที่2แล้วก็0นะคะให้ไปที่2แล้วก็0มาดูกันว่า2จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับ2นะคะแอดมี2 3 2 4 2 5 2 6นะคะส่วน0มี0 2 0 4 0 5 0 6นะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ วันนี้จับคล้ายๆกันนะคะก็ขอให้มาเหมือนเดิมเด้ออย่างน้อยสัก 3-4 คู่เนาะพี่น้องจ๋าสัก3คู่ก็ยังดีนะคะตัวที่แอดเน้น ชุดกันนะคะแอดให้ไปที่56 46นะคะ39แล้วก็45สำหรับท่านที่ไม่ชอบก็จับในตารางนะ3ตัวก็เช่นกันวันนี้มีเบิ้ลมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าตัวเบิ้ลน่ะระวังไปที่11นะ ระวังไปที่11เพราะว่าแอดคำนวณออกมามันมาอีกแล้ว11น่ะ ก็จะมีเขียนไปก่อนเนาะถ้าใครชอบค่อยตามนะ มี55กับ11นะคะที่มาเพิ่มเบิ้ลในวันนี้นะคะ หากใครชอบสายเบิ้ลก็ตามได้เนาะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้น ในเด่นที่2ในเด่นที่2นี้แอดเน้นไปที่24เด้อพี่น้อง26หรือ29คำนวณออกมามีทั้ง26 29นะคะ ตามต่อกันที่0 02นะคะ05ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่56แล้วก็46นะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับท่านที่ไม่ชอบ6เนาะ29นะคะ59แอดเขียนไปอาจจะหลายตัวแต่ว่าไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้อแอดก็เขียนเผื่อไว้ท่านที่ไม่ชอบนะคะแต่ว่า29แอดคำนวณออกมามีเนาะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ